สวัสดีครับน้
สวัสดีครับ
องยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Funova นะครับ วันนี้เราอยู่กับ Pokemon TCG
จีจีออนไลน์
Online นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดซองอาชุด Evolving Sky กันอีกนะครับ วันนี้ก็จะมาเปิดทั้งหมด ห้าสิบ ซองนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ใช่
โอ้
ไอ ดี เรานะ เป็น ไอ ดี น้องใน
ในเพจนะ
ในเพจนะครับ น้องของน้องปื้มนะครับ มีทั้งหมด
เมื่อกี้ฉันเกือบแล้ว เกือบเป็นรีเวลแค่
Rebel Cat Rebel Cat ตรงไหนวะ Evolving Sky นะครับ ทั้งหมด ห้าสิบ ซองแบบเทรดได้ทั้งหมดนะ นี่คือน้องเขาขยันเล่นอีเวนต์นะครับ จนได้ของเทรด
โอ
ทั้งหมด้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ คิดว่าสายฟรีจะเล่นยังไงนะครับ ดูน้องคนนี้ไปเป็นตัวอย่างนะครับนี่ถึงแม้ตั๋วเขาจะเหลือแค่ ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
นะครับ แต่ว่าเขามีถึง ห้าสิบสอง นะครับเนี่ยถ้าเอาไปขายเนี่ยซองละสิบบาทเนี่ยก็ห้าร้อยนะอันเนี้ย
อืม นั่นน่ะสิน้อง
ก็ไม่ถูกไม่แพงนะครับอ่ะ
คือน้องเก่งมากนะ
ใช่ถือว่าขยันนะครับมากแล้วก็มาเดี๋ยวเราเปิดเลยห้าสิบซองเดี๋ยวเปิดกันคนละห้าซอง
โอเค
หรือว่าเปิดคนละสิบ สิบ สิบ ห้า ห้า ห้า
สิบสิบสิบดีวะ
สิบสิบเดี๋ยวนะจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา
เออ เปลี่ยนกันทำไมบ่อยๆ นะ
เริ่มจากอันนี้เปิดให้ถึงสี่สิบนะครับ
อืม
โบะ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 
แต่พูดถึงนะน้องอ๋อน้องเขาแอบเปิดมาแล้วด้วย
เขาเปิดเขาเปิดไปแล้วบางส่วน
อ๋อ
นี่ไงเปิดไปแล้วบางส่วน
เธอตัวนี้ก็ไม่ต้องมากันบ่อยๆก็ได้นะ
มีโอคาร์ลอสก่อนเลย
แน่เป็นไง
จึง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 
แต่น้องเขาก็ไม่ธรรมดานะในเรื่องการที่
เอือสอง
มีความขยันในการเล่น
ใช่อยากบอกว่าจริงๆตอนแรกอะน้องเขามีห้าสิบเอ็ดซอง
อ้อเหรอ
แต่ว่าเขาเปิดซองแรกไปแล้วเป็น booster วี Max
อ๋อ
อันนี้คือกำลังกำลัง
แต่มึงก็ไม่ต้องเอามิโอคารอสมาอีกตัว
กำลังโดนดูดดวงอยู่
อ๋อเหรอ
เออกำลังโดนดูดดวงอยู่
มิโอคารอสเยอะแยะแต่แปะแตะเต็มไปหมดแล้ว
นี่คือมันก็ดูแล้วเปิดออกมาแล้วก็คล้ายๆเดิมกันหมดนะ
อืม
นี่ไง นี่ไง
เฮ้ย
นี่ไง
เล็กหนึ่งว่ะ
เล็กหนึ่งว่ะเดี๋ยวดูดิว่าเขาเปิดได้ยังวะยัง
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ยังยังเป็นไง
นี่เล็กเล็กหนึ่ง
เล็กหนึ่งเล็กหนึ่ง
เฮ้ย
เอ เย่ เล็กหนึ่ง
เล็กหนึ่งว่ะ เส้นเล็กว่ะ
นี่ไงต่อเนื่องดัดดัด
ดัด ดัดดัด เหมือนครั้งที่แล้วก็ดัดดัด
แต่ว่ามันยังไม่ยังไม่
ของเรา
เอส อาร์ ครั้งนี้เป็นดัดดัดธรรมดา
อ๋อ ของเรามันไม่ใช่ วี แม็ก หรอวะ
ใช่ เออได้เราได้ครบคู่เลย
เออ อ๋อเหรอ
ก็จะไม่ผิดนะ อือ
อืม โดบุย
เฮ้ยอันนี้ฉันเปิดสิบซองได้แล้วสองอันถือว่าไม่ตกมาตรฐาน
งอ
งอ
ดูดดวงกูนี่หว่า
โบใบที่ถ้าใบที่สามแล้วดูดดวงแล้ว
ต้น ต้นกล้วย
ถ้าได้ใบที่สามนี่คือดูดดวง
ใช่โอ้
เดี๋ยวต้องโชว์ใบที่สามให้พี่ฟ้าเหนื่อยเล่นนะครับ อื
ทะลุเปิ้ลตกใจเฮ้ยน้องน้องเขายังไม่มีเว้ย
มทารุเปิล
ในขณะที่เรามีเต็มไปหมดเลย
ใช่ทารุเปิลเขาบอกว่าอะไรทารุเปิลท่าแรก
ตกใจ
G เจ็ดสิบ for each special energy card attack to your opponent Pokemon ถ้าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขามีจี้ติดจี้พิเศษติดเยอะๆเนี่ยมันจะโจมตีแรงขึ้นตามจี้พิเศษนั่นแหละคูณเจ็ดสิบ
โอ้โ
ไม่ใช่แค่ Active Pokemon นะ เขาบอกว่าทั้งฝั่งตรงข้ามเลยนะ
ทาง อื้อหือ
เออยิ่งเขาติดเยอะเรายิ่งตีแรงนะครับ แล้วก็
ก็เก่งนะ
ใส่สองจี้ จี้พืชกับจี้ไฟนะครับ โจมตีแปดสิบ
โอ้โห
แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็นโปเกมอน V
อืม
Attack นี้เนี่ย จะแรงขึ้นอีก แปดสิบ อ่ะถือว่าใช้ได้นะ ติดติดสองจี้
เก่งนะ
ตีหนึ่งร้อยหกสิบ ก็ถือว่า
แต่ว่าถามจริงเหอะทำไมอยู่ดีๆมาอธิบาย
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นมันเพิ่งขึ้นมา ก็เลยอยากอธิบายสักหน่อย ครบยังวะ
<laughs> ทั้งที่ของเราก็
มาเป็นสิบตัวไม่อธิบายนะครับ
ไม่อธิบายแม่งสักตัว เป็นไงล่ะ
การพูดอธิบายนิดนึง
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
อยู่ดีๆก็มีคนกด subscribe
แบบงง
แล้วเป็นตอนที่แบบอยากบอกว่าตอนเนี้ย เวลาตอนนี้นะครับ คือตีสองนะครับ
ๆ ใช่พี่
ที่เปิดเปิดอยู่ตอนเนี้ยคือตีสองนะครับมี
พี่ฟ้าใกล้หลับตา
มีคนแอบดูคลิปเราตอนตีสองนะครับ ขอบคุณนะครับที่กดติดตามนะครับ
ใช่
ฮึบ
ทะลุเปิดเอ๊ะมันหน้าตาเหมือนเมื่อกี้เลยนะคุณ
เอ้ย ไม่ดุดดวงเขาไม่ได้ว่ะ ได้มาสองใบว่ะ เฮ้ย แต่ฉันได้เล็กคอซ่าใครว่าเล็กคอซ่ามีน่าจะมีราคานะ
โอ้ยมีอยู่แล้ววะ
เพราะว่ายิ่งชุดเนี้ยละมูลค่าของซองตอนนี้มันตกลงเรื่อยๆนะครับ คนละเกตดาโกเซานี่คนละเกต
มึงมาไงเนี่ย
อย่ามาเทียบกัน มังกรถึงแม้จะบอกว่า
มันเป็นมังกร
อืม มันเป็นมังกรปะวะ
มันเป็นมังกร มึงมึงดู
ใช่เหรอ
มันเป็นมังกร
มันเป็นสายฟ้า
ใช่ มันเป็นสายฟ้าด้วย แต่ว่ามังกรปะวะเออ
ไม่มั่นใจเหมือนกัน มันเป็นสัตว์ดึกดำบรรพ์อ่ะ บางทีมันก็ไม่ใช่มังกรนะ
เออบูเท
ฉันฉันจำธาตุจริงๆมันไม่ได้ เพราะมันไม่ได้เล่น
เปล่า บูเทล่ายังไม่ใช่มังกรเลย
เออ เออ ปูทิซ่าไม่ใช่มังกรเลย เอาวะ
โดเรเดีย
เฮ้ย แต่ว่าเขาเขาเปิดฟ้าฟ้าเปิดซองแรกคือได้แล้วถูกป่ะ
เออ
นี่คือโอกาสอีกแปดซองที่เหลือเนี่ย เพียงแค่ได้อีกหนึ่งอันเขาก็ เทียบรัศมีกันได้แล้ว
ดูหน้ากูฮะ เมื่อกี้ไม่มีไม่มีความเทียบเคียงได้เลย
เอ้ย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 
เฮ้ย
ได้อธิบายแล้ว
ตัวนี้ของเด็ด
ใช่ ไฟเยอร์นะครับ เป็น deck อ่า เป็นตัวที่เอามาเล่นกับ deck มูเกน อันนี้มันบอกว่าถ้าเราลงใบนี้นะครับ
เออ
จากบนมือลงมาบน bench นะครับ
อืม
เราสามารถเอา Energy มืดสองใบจากบนมือนะครับ สามารถติดลงมากับโปเกมอนนี้ได้ด้วย
อืม
นะครับ ประมาณนี้ก็คือเป็นการแล้วก็ค่อยใช้สวิตจี้นะครับ ส่งให้มูเกนขึ้นไปตี
เอ้ย
ประมาณนี้นะครับ
เปล่า จะบอกว่าเผื่อน้องเขาเปิดได้จะดูหน่อย
ยังยังก็นี่ใบแรกไง
โอ้ไม่ธรรมดา
เออ
กูบอกแล้วกูเปิดใบยากนะแต่มันไม่ใช่วี
แต่เราได้ทันเดอร์มาไง คือจริงๆแล้วตัวที่ได้ใช้เยอะสุดจะเป็นฟิเซอร์
เออ
เพราะว่าฟิเซอร์นี่ลิงก์กับม้าจิตโดยเฉพาะ
อะไรวะ
กิกกะลิต
กิกะลิ
เอาว่ะ ตอนนี้ครับเหลือห้าซองสุดท้ายแล้วนะครับ พี่ฟ้าจะต้องได้อย่างน้อย อีกหนึ่งตัวนะครับ
ดาร์ติ้ง
ต้องได้หนึ่งตัวนะครับจาก
เมื่อกี้แค่ดาโคชอลหนึ่งตัว
อุ้ย นาโคซอนี่
อย่านับว่ามีเลย แม่งกระจอกงอกง่อยเหลือเกิน
คือแม่งกระจอกจนแบบ เอาวะ
แหมน่าตัดคลิปตัวเองที่บอกกระจอกงอกง่อยจังเลย
นี่เหลือสองซองสุดท้ายนะ
เปล่า กูนึกถึงครั้งที่แล้วที่บอกกระจอกงอกง่อย เมื่อไหร่มึงจะตาย
เมื่อไหร่มึงจะตาย เอาวะ
เออ แต่ว่าตอนนี้กูตายแล้ว
ซองสุดท้ายนะถ้าไม่ได้นี่คือกระจอกนะ
เออ
ต้องโดนเหยียดหยามนะ
กูโดนเหยียบย่ำแน่นอน
วายกระจอก
อย่างน้อยไฟเยอร์ตัวนั้นก็ช่วยคำจุนกูนิด
ไม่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 
มึงมันเปิดยาก มึงต้องเข้าใจว่า
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
ไฟเยอร์มันเนี่ยโดเรเดียเนี่ยขึ้นมาเห็นไหม พวกเดียวกันโดเรเดียเนี่ย ตุบตุบตุบ
โอ้โหโบบันด้าว่ะโบบันด้าเขาว่าน่ารักทำความรู้จักเจ้าโมบันด้าโมบันด้าไม่ใช่
โบบันด้า เดี๋ยว
One during your turn you may have your opponent switch their active Pokemon when อ๋ออ่ามันสามารถท่าเนี้ยอิมอ่าท่าเนี้ย ability เนี้ยมันสั่งสามารถสั่งให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยสลับตัวระหว่างบน bench กับ active ได้
โอ
แต่ว่าไม่ใช่เราเลือกนะฝั่งตรงข้ามขึ้นมาเอง
้ อ๋อ
อืม
เหมือนช่วยเขาอะ
ไม่นะ บางจังหวะเราไม่อยากตีตัวหน้าไง เราก็ให้เขาเปลี่ยนเอาตัวหลังขึ้นมาตี แล้วก็ใช้สองจี้นะครับ
อ๋อ
ตีหนึ่งร้อย แล้วถ้า Active Pokemon เนี่ยมี Damage Counter วางอยู่นะครับ มันจะไปตีแรงเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น สองร้อยยี่สิบ เฮ้ย ถือว่าดี
กูแรงนะ
อาจจะเล่นได้ในอนาคต ถ้าใครอยากฝืนเล่นก็น่าจะได้ เพราะมันจะตีได้ถึง
ฝืด
สองร้อยยี่สิบ ถูกป่ะ
เฮ้ยใช้จี้ก็น้อยด้วยนะ
อืมใช้จี้น้อยนะ แต่ฝั่งตรงข้ามต้องเจ็บก่อนนะ ก็ก็
ก็เล่นกับอินเตอร์ลินจิ๋วไง
เล่นกับอีทีเลียนจิ๋ว เล่นกับซิก
ไอเนี่ยชับชับชุตโต้ปะ
ซิก เอ่อ Quick Shooting
เออควิกชูตติ้ง
แล้วก็เล่นกับ
จิกุซากุมะ
เอ่อจิกุซากุมะนะครับ
หยอดแม่งไว้ทุกตัว
กี่ซองแล้ววะ อ๋อโอเค
หยอดแม่งไว้ทุกตัว
หยอดแม่งไว้ทีละหนึ่งทีละสองนะครับ ผมบอกเลย เจ็บสัตว์โดนตีทีละสองร้อยยี่สองร้อยยี่สองร้อยยี่นี่คือ
แต่กว่ากูจะแปลงเป็นถึงมุม
เออ แต่กว่ามันจะแปลงไปถึง
น่าจะนับ
เฮ้ย
อุ้ย
อันนี้ อันนี้คือ ผมไม่รู้ว่าในออนไลน์แพงไหม แต่แม่งสวย
เออแต่สวยจริงว่ะ
เออ จีมืด
วิงเชีย
จีมืด
วันนี้กูว่ากูไม่มีอะไรแล้วล่ะ
มันระดับ ยู อาร์ นะครับ เมื่อกี้นี่คือระดับ ยู อาร์ นะครับ
กูว่าไม่มีอะไรแล้วล่ะชีวิตกูตอนเนี้ยเหงาเหลือเกิน
โบ แต่ตอนเนี้ยเปิดถ้านับจากรวมจากของมึงเนี่ย ตอนนี้สิบห้าซองแล้ว เพิ่งมาใบเดียว
นั่นแหละสิ กูเหงาเหงา
ตึม
กิกะลิดอีกอะ
จีกะหรี่อะ
ไอดีน้องเขากิกะลิดเยอะนะ
ไอดีเราก็ทะลุเปิ้ลเต็มไปหมด
เออ
เอ้ย เป็นไงล่ะมึง
กูกำลังจะบอกเลย
อยากจะร้องไห้
น้องก็มีสามตัวแล้วเอี้ยจะให้น้องเขาเล่นเหรอ
กูเหลืออีกสี่ตัว กูต้องชดเชยก่อน ตอนนี้กูได้สองอันแล้ว กูต้องชดเชยมึงก่อน ด้วยการเปิดให้ได้อีกใบหนึ่ง
มึงจะไม่ให้เหลืออีกโอ้โห
นี่
กูกำลังจะบอกว่า
ลูกรัก
มันลูกรักเราจริงๆว่ะลิเฟีย
ลูกรัก ลุงมาเลย
เออเอออาจจะ
เอาอะกูชดเชยเรียบร้อยนะ ต่อไปนี้คือกำไร
ไม่ถามกูหน่อยเหรอ
เนี่ย ต่อไปนี้คือกำไร
ดูดดวง
อีกสองซอง อีกสองสองซองนี้กับซอง
มึงดู มึงดูดดวงกู
กูไม่ได้ดูดดวง มึงอะทำไว้เลว กูเลยต้องมาชดเชย เฮ้ย นี่ใบแรกจริงเนี่ย
ใช่ไอตู้
โอ้ไอ้เหี้ยใบเดิมเลย
เออ
ไม่ได้แล้ว ซองสุดท้าย
มึงยังไม่รี
มึง รี รีจักรวาลนี่มันต้องรี
อยู่ดีๆก็มารี
นาฬิกามันต้องแบบเพี้ยเลขสิบสองปุ๊บแล้วค่อยเปิด
เหรอ
ฮะ
ใช่เหรอวะ
ฮึบ
เอ้ยโอ้โหนินเฟียว่ะ
เป็นไง ชดเชยแล้วบวกหนึ่ง
รีจักรวาลแม่ง
เป็นไง จักรวาล
จักรวาลกู
นี่ จักรวาลมึงเป็นไง
เป็นไง
ขอแรงๆ ขอแรงๆ
ขอแบบเห็นแล้วแบบชื่นใจอ่ะสักอันหนึ่งนะเออ
นี่ไงชื่นใจ กินมาดามหอมชื่นใจ
อืมคือตัวมันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะขอวีเด็ดเด็ดแรงๆสักตัวได้ไหม
นี่ไง
โอ้โหกูลุกเป็นไงล่ะ
น้องปื้มตอนนี้น้องปื้มสภาพเนี้ย พี่
แม่งเททิ้งเลยได้ไหม
พี่ฟ้าคะใครจะเล่น
เททิ้ง ใครมันจะเล่นมึงวะเนี่ยขยะดีๆนี่เอง
คือโกลุกอ่ะจะเก่งก็ต่อเมื่ออะไรรู้ป่ะเฮ้ยนี่เบิร์นเบิร์นเบิร์นแต่ใครก็จะเล่นมึงเหมือนกัน
อ่า อ่าอย่างนี้ เออ
อ่ะไม่ไม่ให้กูอธิบายหน่อยเหรอ
ไม่ต้องอธิบายทำไมอธิบายตั้งหลายครั้งแล้วตัวเนี้ยใครก็อยากเล่นมึงกันฮะอีกสักตัวไหมล่ะทะลุเปิ้ลตกใจมึงตกใจอะไรเนี่ย
นี่ไงตกใจพี่มัน
อ่าเนี่ยตก อ๋อตกใจพี่มึงพี่มึงพ่นเอ๊ะเดี๋ยวนะมันทำ
เก่งกว่าวะ
ทำอะไรอ่ะ
มันบอกว่าตีห้าสิบตามอ่าโปเกมอนที่มี ability ของฝั่งตรงข้าม เฮ้ยเจ๋งนะ
เออเจ๋งดีว่ะ
เออ แล้วก็อีกท่าหนึ่งเหมือนเดิมเลย ใส่สองจี้ตีแปดสิบ แล้วถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น V ก็ตีเพิ่มอีกแปดสิบ เป็นร้อยหก ถือว่าดีนะ
ก็ถือว่าดีแต่ว่าตัวนี้เก่งกว่านะ
ฉันชอบตัวเมื่อกี้มากกว่า
หรอ
ตัวนี้มันมอนที่มีโอกาสที่ฝั่งตรงข้ามจะมีมอนที่มี ability อ่ะมันเยอะ
มันก็จริงนะ
คิดถึงม้าจิตเงี้ยลงปุ๊บปุ๊บปุ๊บเล็ดมุกเกนเงี้ย
อืม
เชี่ยมีแปดตัวอบิแปดตัวเงี้ย
หัวไส้แตกเลยนะมึง
มันตีทีละสี่ร้อยนะเว้ย
แล้วกูมาอยู่อะไรเนี่ย
ทำไมต้องมาหยุดอธิบายอะไรแบบนี้
ใช่น้องปื้มก็คงจะงง
น้องปื้มบอกผมจะต้องไปจัดเด็กมังกรทารุเปิล โอ้โห โดเลเดีย โดเลเดีย
เรเดีย
เบิ้ลเลยครับไป
เกิดเกิดมาไม่เคยได้โดเรเดียหรือไงกูเนี่ย
กูปวดหัว ทำไม ทำไมไอดีไอดีนี่มันเป็นอะ
ชอบโดเรเดียหรือไงจ๊ะ
เออ ดาติ้งอย่างนี้ แต่ละตัว
เออ
นี่ตั้งแต่เราเปิดมาเนี่ย นอกจากจี้มืด
อืม
แล้วกับเลคอซ่านี่ยังไม่มีอะไรดีนะ
ใช่กูว่ากูต้องรีจักรวาลใหม่อีกสักรอบนะ เงียบกิ๊บ
เอ๊ะ อันนี้มึงได้สองอันแล้วนี่ใช่ไหมอ่าก็ยังถือว่า
ใช่
ถือว่า play safe ตอนนี้นะ
แต่เล่นเล่นหาอะไรไม่ได้เลยนะสองตัวนั้น
ตอนนี้คนนี้ยังเล่นอะไรไม่ได้เลยนะ เออ นี่คือเปิดมาห้าสิบซองเล่นอะไรไม่ได้เลยนะ
นั่นน่ะสิน้องปื้มกู
หนักพอๆของเราเล่นนี่อะไรไม่ได้เลย
เออ
แต่น้องปื้มอ่ะเขามีเด็กม้าจิตอยู่แล้วนะ
แม่งรีสักรอบเฮีย
มันจะรีอะไรบ่อยๆ
ไม่ได้ มันไม่ได้กู ข้าสุดท้ายแล้ว
อะไรกูชดเชยให้แล้วไง ห้าออกหนึ่ง
เฮียกิกะลิต
อันนี้เสมอตัว
อันนี้คืออะไรเราเปิดห้าห้า
คนละห้า
อ๋อ กิกะลิตเป็นไงล่ะ
กิกะลีดกิกะลีด
กิกะลิตกิกะลิตโดเรเดีย
อันนี้พี่ฟูบวกให้น้องปื้มอยู่หนึ่ง
โอ้โหโดเรเดีย
พี่ฟูบวกให้น้องปื้มอยู่หนึ่งซอง ถูกป่ะหนึ่งใบถูกป่ะ
อือฮึ
จังหวะนั้นได้เยอะ คือติดลบจากมึงแล้วก็บวกให้หนึ่งใบ
ตาม เหรอ
แต่ตอนนี้มันมีแค่ห้าซองเนี่ย
ก็ปิ
กูต้องได้อย่างน้อยหนึ่งใบ ถ้าไม่ได้เนี่ย ที่กูบวกมาเมื่อกี้
เจ๊ง
คือเสมอตัว ซึ่งมันจะมาตรงนี้ นี่มันจะมาเฮ้ย
เฮ้ยได้อธิบายว่ะ
เออ
เปิดดิ
โอ้ย ไอ้นี่ไม่รู้แล้ว แต่ไอ้นี่เก่งแน่นอนนะครับ
อันนี้ฉลาด
คูเอลชาร์จนะครับ มันจะเหมือนกับตัว
ไฟเยอร์เมื่อกี้
ไฟเยอร์เมื่อกี้แหละ แต่อันเนี้ยมันลงมาปั๊บ อ้าว ชิบหายแล้ว
อ้าวน้องก็มีอยู่แล้วสองตัว
น้องเขามีแล้วตัวหนึ่ง นี่ตัวที่สอง
เฮ้ยแต่ว่าถ้าน้องก็มีสองตัวถือว่าดีนะ
ก็ใช่ ก็ ก็น้องเขาอาจจะใช้สองตัว หรือมันใช้ตัวเดียวก็ไม่รู้อ่ะ เด็กเนี้ย
เออ
ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ใช้แน่ๆครับ ตัวหนึ่ง
เออ
สองซองสุดท้ายยังวะ
แต่ว่าน้อง
อ๋อ อีกสองซอง
น้องบอกว่าไม่ต้องเปิดให้ผมก็ได้ผมเปิดได้แล้ว
ผมเปิดได้แล้วอะไรประมาณเนี้ย ผมเปิดได้แล้ว พี่จะเปิดอะไรกัน
ใช่ โอเคว่ามีมีอะไรหรอก
ขอ ขอแบบ
ไม่ต้องอธิบายหรอก
เฮ้ย อธิบายหน่อยก็ได้ Prevent all effect of attack of your opponent Pokemon นะครับ ไม่รับ อ่า เอฟเฟกต์พิเศษจากการตี
อืม
อ่า ของฝั่งตรงข้าม แล้วก็ไม่สนใจใช่ไหม Prevent all effect of attack of your Pokemon done to all of your Pokemon that have energy attack
อืม
ก็
อืม
เอ่อ อ๋อ มันป้องกัน all of your Pokemon ด้วย
อ่าฮะ
ที่ติดจี้อยู่
อ่า
Prevent all effect of attack effect อย่างเดียวนะ แบบตีแล้วติดชา อะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ก็คือจะไม่ติด แต่ว่าโปเกมอนตัวที่
อืม
อ่า ป้องกันอันเนี้ยจะต้องติด energy อยู่ด้วย
อืม
ไม่ใช่แบบว่าไปยืนโง่ๆไม่มีจี้ใส่ก็โดนอยู่ดี อ่า
อ่าฮะ
ประมาณนี้ส่วนท่าตีเนี่ย ตี หกสิบ ตาม energy ที่ ติดอยู่ทั้งหมดของฝั่งตรงข้ามใบละ หกสิบ ซึ่งแม่งโคตรไม่เก่ง โอเค
จบ
คือถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ติดจี้เลยนะครับ ศูนย์
อืม
ศูนย์ ตีไปศูนย์
แล้วบางตัวไม่ติดจี้หนึ่ง
ใช่ แล้วแม่งก็ตีเรา
เป็นไง
คนละฟอย
อ่าอ่าดูหน่อยซิว่าน้องมีกี่ตัวและสามตัวเอง
นี่อันนี้อันนี้มันเป็นฟอยล์ขอบนอกเห็นเปล่า
อ่าใช
อัน่นี้คือฟอยล์ในรูปเป็นไง
โอ้โห
เยอะไปอ่ะ reset ให้
พอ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 
reset ให้
เออ
ผมถือว่าผมเสมอเอ้ยผมบวกหนึ่งอยู่นะครับ
เดี๋ยวพอจะไป
คุณติดลบหนึ่งอยู่นะ
อ่ะจ้าจ้าจ้า
คุณติดลบหนึ่งอยู่นะผมบวกหนึ่งนะ
ทำไมมันแห้งจังวะ เลิกแห้งได้แล้วตัวอะไรวะน่ะ
นี่ เลจิไงเลจิอะไรนะ เลจิสายฟ้าอะไรนะชื่ออะไรเลจิอะไรนะ
เลจิ เออ ช่างแม่งเหอะ
นี่มันมาสองใบแล้วมันต้องมาแล้วอยากบอกว่าซองที่ห้าสิบเอ็ดที่น้องเขาบอกเขาเพิ่งเปิดได้ไป
นี่ไงต้องตัวเลย
อ่าเฮ้ยเฮ้ยอย่างนี้คือเท่าทุนเท่าทุนแล้วเอ้ย
ไม่
ยังยังยังติดลบหนึ่งอยู่
ติดลบอยู่ดีอะ
อันนี้ยังติดลบหนึ่งอยู่ต้องเปิดได้อีกใบถ้าเปิดเปิดได้อีกใบหนึ่งพี่ฟ้าจะเท่าทุนนะครับ
ตัวปะ
วันนี้เขาจะชนะผมไปได้หรือไม่
อุ้ย
ยัง
ดาติ้งมาแล้วอ่ะแก
เหลืออีกสองซองเท่านั้น จะเท่าทุน
เท่าทุนว่ะ เอาให้กูชื่นใจดิลุนป้าป้า
ซองสุดท้ายจะเท่าทุนหรือไม่ พี่ฟ้าติดลบหนึ่งนะครับ
ดัด
เรียบร้อยครับพี่ฟ้าติดลบหนึ่งนะครับแล้วก็ ของปูบวกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เลทไม่ต้อง
คลิปที่แล้วก็ทารูเปิลคลิปนี้ก็ โดเรเดียไม่ก็ดาติ้งไอ้บ้าเอ้ย
ก็คือฟ้าติดลบหนึ่งแต่ว่าพี่ฟูติดบวกหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหักกันก็เหลือศูนย์นะครับเพราะฉะนั้นเลทที่ออกวันนี้ก็คือห้าต่อหนึ่งเป๊ะๆเลยนะครับเรามาดูดีกว่าว่าน้องเขาจะเล่นอะไรกันได้บ้าง
โคตร
รูดจนจบเลยนะ
ยังไม่มีเล่นได้
เล่นอะไรไม่ได้เลย แต่ก็ยังโชคดีนะที่ได้เลคอซ่ามาตัวหนึ่ง
ใช่เพราะว่าเลคอซ่าเนี่ยเปิดยาก
แต่จริงๆแล้วเอาไป trade นะห้าสิบซองเมื่อกี้เอาไป trade นะได้เลคอซ่าอาจจะได้เลคอซ่าสองตัว
นอกจาก
ตอนนี้เหลือตัวเดียว เฮ้ยแต่โชคดีตรงที่ว่าได้ตัวเนี้ย
นอก
trade ได้หมดเลยฟิเซอร์ไฟเยอร์อะไรพวกเนี้ยน่าจะได้ซองสองซองหมดเลย
ก็ ก็จริงนะ
อาจจะเก็บไว้สองตัวอะไรเงี้ยอืม
อืม
โอเค เฮ้ยเทรนเนอร์ดีกว่าแอบดูดีกว่าว่าน้อง ปื้มเขาเปิดเทรนเนอร์เทพๆยัง ชุดนี้ ยังนี่เขายังไม่มีเทรนเนอร์เทพๆเลย
เออ เราก็ยังไม่มีไม่ใช่หรอชุดเนี้ย
ใช่แต่ว่าเราเมื่อกี้ไงพี่ฟูเปิดเทพๆเลย
จี้
อ่านี่ไงจี้ทอง
ทองอลาม
เยสสวยวะ
ถามไหมว่าน้องเขาได้เล่นธาตุมืดไหม
ไม่รู้ว่ะแต่รู้ว่าเล่นจิตอยู่แน่นอนนะครับโอเคใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
โอเค
subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้า
อืม
ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บัที่เข้ามารับชมนะครับ
บที่เข้ามามารับชมนะ